เมื่อวานนี้ก็ไปพุทธมณฑลพระอาจารย์อยากอยากมีอะไรอยากที่จะนำเสนอหรือ นำอะไรมาฝากญาติโยมเมื่อวานไปพุทธมณฑลได้เห็นอะไรดีๆมากเลยครับว่าเมื่อวานนี้วันนี้ไปอีกอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้นะสามสองสามสี่ นั้นก็ขอกราบอาราธนาบุญพระอาจารย์ได้
ขออภัย <chuckles>
สาธุ
นำ
รถติดมากค่ะ
เรื่องราวดีๆมาฝากญาติโยม
มาไม่ทัน
เขาซ่อมเขา
ครับ
เลย
เขาเขาปิดอะไรหรือเปล่า
นิมนต์ครับผม
ไม่ทราบค่ะ ท่อน้ำแตกหรือเปล่าคะ ตรงหน้าวัด
อืม
โอ้โฮ
ตอนนี้ยังติดอยู่เหรอ
ติด ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ โล่ง โอ้โฮ ติด
สาธุอายุวันโนสุขัง
ขอถวายความเคารพในพระราชวัชรธรรมปัญโญเจ้าวาดวัดธรรมสภาเราเสด็จพระอารามหลวง
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
เจริญพรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ ได้ ศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยวันนี้พิเศษ พิเศษเพราะว่าเป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนแปด ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดแล้วเราก็จะเข้าพรรษากันในวัน แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด หลังอาสาฬหบูชา อาสาฬหบูชาก็มีทุกปีแต่เราไม่ตายซะก่อนก็เจอ ไม่ตายมันหายใจซะก่อนก็จะเจอวันอาสาฬหวันวิสาข
สาธุ
วัน
อายุวันโนสุขังพลัง
ทุกๆวัน อืมยาวิเศษ เขามีกิจกรรมเกี่ยวกับพระ ที่ พุทธมณฑล พุทธมณฑลเป็นสถานที่ส่วนกลางมีหอประชุมมีกิจกรรมมากมาย ปัจจุบันนี้ก็สำนักพุทธศาสนาก็ไปอยู่ที่พุทธมณฑล นั้น เป็นพื้นที่กว้าง มีกิจกรรมเยอะมีสระน้ำเยอะมีตัวเงี้ยเยอะ ตัว อะไรที่มัน
ของพี่อ้วนหน้าวัดเจ้าค่ะ
นี่การประชุมเมื่อวานตอนที่เปิดประชุม พระสงฆ์ทั้งหลายทั้งมวลก็เข้าไปที่ห้องประชุม ห้องประชุมก็ใช้
สาธุอายุวันโนสุขังพลัง
ระบบเธียเตอร์เหมือนกับห้อง มันก็โรงหนัง นั่งอยู่ที่สูงนั่งรัดเหลี่ยมๆเข้าไป นั่งเป็นแถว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 นั่งเป็น ทีนี้ เก้าอี้ที่เขาวางไว้แถวหน้าก็คือ พระที่มี พระมีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือ พระที่ได้รับพัด จากสมเด็จ พระที่ได้รับแต่งตั้ง หน้าที่ต่างๆก็จะนั่งโซนหน้า นั่งโซนหน้า นั่งกันมาลดหลั่นกันมาทีนี้ แต่ละตัวเก้าอี้นะนะเขาก็แปะ นัมเบอร์เอาไว้ เราก็เห็นว่ามันว่างเราไปนั่งเช็ค
เช็ค
ไปนั่งเช็ค อันนี้เขามีเลขเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีเจ้าของก็เลยย้ายไปที่นั่งไม่มี number เก้าอี้ ไปนั่ง ในรอบนอก สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ไปเป็นประธาน ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชบ่อยครั้ง เกี่ยวกับกิจกรรมของคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย เป็นการแจกปริญญาบัตร
อืมจะ
ทำอะไรก็แล้วแต่
จบแทนก็ได้
สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านจะปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เอออ้าว หลง สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง
สมเด็จปัจจุบันในรูปที่เท่าไหร่สังฆราช
นุ
อย่าถามเลยไม่จำหรอก ก็ ท่านก็ให้โอวาทว่าให้กล่าวสัมโมทนียกถาให้กำลังใจกับพระ ให้รักษาดีเอาไว้ ให้รักษาดี เราได้รางวัลได้สิ่งตอบแทน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งชั่วเป็นสิ่งชี้วัดว่าเราทำดี การพยายามรักษาดีเอาไว้รักษาดีอย่าทำเรื่องเหลวไหลให้เกิดเป็น ความรู้สึกที่ไม่ดี มีข่าวไม่ค่อยดี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเก็บนะคะพระอาจารย์
สาธุ
ต่างๆเราก็หลบเลี่ยง อย่าไปปฏิบัติในทำนองนั้น อย่าไปปฏิบัติในทำนองนั้นก็ ให้สติ ให้สติกับพระเพราะว่าท่านบอกว่าพระ คณะสงฆ์ ในประเทศไทยมีอยู่สองหมื่นกว่ารูป สองหมื่นกว่ารูปแล้วก็มีตำแหน่งบริหารปกครองก็คือเจ้าวาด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 เจ้าคณะอำเภอเจ้าตำบลเจ้าจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหน อันนี้ตำแหน่งบริหารต่อไปก็ลูกวัดลูกวัดผู้มาใส่วัดจัดที่อาริกันเตวาสิกมาจำพรรษาแต่ละวัดต่างๆก็จะสำรวจอีกรอบหนึ่งในช่วงเข้าพรรษาว่าปีนี้มีพระที่มีตัวตนอยู่ในศาสนาเนี้ย เท่าไร เท่าไหร่ก็เป็นการประเมิน ทีนี้ พระสงฆ์บวชเข้ามาแล้ว ก็คือต้องศึกษาเราเรียนปริยัติปฏิบัติปฏิเวท อืม ปริยัติก็คือเรียนท่องแบบหลักสูตรต่างๆถ้าเป็นนวโกวาก็ ว่าตั้งแต่หมวดที่สองหมวดที่สามหมวดที่สี่หมวดที่ห้าหมวดที่หกหมวดที่เจ็ดหมวดที่แปดหมวดที่เก้าหมวดที่สิบ แล้วก็ไปอีกซีกหนึ่งก็ไปที่ปฏิบัติก็ว่ากันไปท่องกันไปท่องกันอันนี้ว่าปริยัติ เรียน ตามหลักสูตร ชั้นปริญญาตรีก็หลักสูตรหนึ่งก็ไม่ใช่ชั้นนักธรรมตรีก็หลักสูตรหนึ่งชั้นนักธรรมชั้นโทก็หลักสูตรหนึ่งชั้นนักธรรมชั้นเอกก็อีกหลักสูตรหนึ่ง โยมก็เรียนนะโยมนี่เรียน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  ถึงประธานได้ถึงปริญญาห้าแล้ว แผนกศึกษาบาลีเป็นฆราวาสมันธรรมดาโยมก็เรียน แม่ชีก็ได้ประโยคเก้า เรียนฝ่ายบาลี เพราะฉะนั้นคำว่าปริยัตินี่ไม่ได้ปิดบัง ไม่ได้ปิดบังไม่ได้ห้ามว่าอย่าเรียนเพราะคำว่าเรียนมันก็กินข้าวอ่ะ ห้ามไม่เขากินไม่ได้ มันห้ามลมหายใจ ต้องมีลมหายใจ เรียนลองเรียนดู ก็เอาในฝ่ายใน วิปัสสนาเรียนเรื่องกรรมฐานก็ แล้วแต่ชอบ ก็แยกไว้ ปริยัติแล้วมาพอปริยัติเรียนทำกันต่อแล้วต่อไปก็ลงภาคปฏิบัติ
สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง
ปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือเมื่อหมอให้ยามาแล้วบอกว่ากิน
โยมเอานี้ไปกิน น้ำส้ม
ก่อนอาหาร ครึ่งเม็ด ก่อนอาหารทีนี้ ทีนี้ มี เขาพูดตลกตลก อาหารก่อนนอนนะ คนแก่แกกินอาหารก่อนนอนแกนอนวันไหนเราแกกินปุ๊บเดียวหมดแล้ว พอแกจะนอนแกก็กินอีกแล้วเอาพอตื่นขึ้นมาทำด้วยพอจะนอนเอากินอีกแล้วคือแกไม่ได้นอนเหมือนคนธรรมดา คนธรรมดาก็นอนเวลากลางคืนแต่แกนอนกลางวันนะวันนึงก็หลายรอบปั๊บปั๊บปั๊บไปขอยาเอ้า หมดแล้ว ลุงกินยังไงยาเนี่ยเขาบอกแล้วว่ากินก่อนนอน ทำไมหมดแล้ว ลุงนี่นอนวันละหลายครั้ง พอก่อนนอนก็กินก่อนนอนก็กิน อันนี้มันกินได้แต่มันผิดเวลา แต่แค่บอกว่ากันเวลาก่อนนอนก็คือก่อนนอน อันนี้ ปฏิบัติที่ไม่ตรงตามแบบ เข้าใจไม่ตรงตามคำสั่งของแพทย์ของหมอ เมื่อเข้าใจไม่ตรงตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอก็เป็นปัญหา ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิบัติลงไปแล้วต่อไปก็ ผล ปลูกทุเรียนผลจะออกเป็นมะละกอก็ไม่ออกก็ต้องออกเป็นเงาะก็ไม่ออก ถ้าปลูก พันหมอนทองมันก็ออกเป็นหมอนทอง ปลูกมะม่วง ก็ออกผลออกเป็นมะม่วงใบก็เป็นมะม่วง เป็นของพัน การปฏิเวท ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทปฏิเวทก็คือได้รับผลแล้ว ได้รับผลแล้วดับทุกข์ได้แล้วได้ชื่อว่าปฏิเวท ปัญหาที่ คลุ่มหึมครึมอยู่พอปฏิบัติแล้วก็ พบกับปฏิเวทเอาหายแล้วหายข้องใจหายสงสัยหาย โรค นิสังสโย คำสงสัยความสงสัยต่างๆหมดแล้ว เรียกว่าปฏิเวท ปฏิเวท โรคหายเกลี้ยงแล้ว ปวดหลังปวดเอวไอจาม ก็หมดแล้วนี่ก็เรียกว่า ซึ่งถึงขั้นปฏิเวทเพราะมันเป็นผลมาจากเรา ปริยัติ เรากินยากินยารู้รู้รู้เรื่องของยาแล้วกินยาพอกินยาแล้วก็ ผลเมื่อกินยาแล้วก็ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็บรรเทาไป แล้วเรามาปริยัติ โยมมาปฏิบัติเพื่อมาเรียนดู มาเรียนดู เช่นว่าเรียนดูศีลห้า ศีลห้าข้อที่หนึ่งนี่พูดถึงเรื่องอะไร เรารู้แต่ว่าฆ่าสัตว์อย่างเดียว
ตีสี่ก็มากวนผมไล่สอนรามเนี่ยอาจารย์
เข้าใจถูกอยู่ แต่มันมี ถ้าจะให้ผิดทางวินัยมันต้องมุ่งไปที่ว่า มีเจตนาหรือเปล่า ถ้ามีเจตนาก็ เรียกว่า ผลมันอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีเจตนาก็อย่างหนึ่ง เจตนานั่นแหละเป็นกรรมตั้งใจวางแผนวางแบบอาวุธใช้สอยที่จะให้สัตว์นั้นตายนะต้องใช้อะไร อันนี้ก็เป็นเจตนาเป็นความผิด ทีนี้ย้อนไปที่พุทธมณฑลเมื่อวานนะ วันนี้ก็ยังมีโยมไป พระเพียบมากกว่าครั้งพุทธกาลอีก ครั้งพุทธกาลห้าร้อยที่เที่ยวตามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่นี่มันเกินห้าร้อยเป็นพัน พึบเลย เดินกันเป็นแถว มีอยู่สำนักหนึ่งก็ไม่ได้สอบถามว่ามาจากสำนักไหนนะนำเณรไปด้วย อืม เณรก็ว่าง่ายสอนง่ายนะเดินเข้าแถวพึบแถวเรียงหนึ่งนะไปยาว ไม่รู้จะโรยรูปได้เปล่านะ เออนี่ก็เป็นความสวย อีกรูปแบบหนึ่งในความเป็นผู้อยู่ในระเบียบวินัย เหมือนทหารที่เขา เดิน
อายุวัณโณสุขัง
อะไรกันนะ
พลัง
ที่นารูปพระลงสุมาเนี่ย สวนสนามทึบทึบทึบ ทึบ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 นี่ก็เดินก็เดินไปตามขั้นตอนที่ ให้เดินนั่นคือระเบียบวินัย ขั้นตอน ศีลเนี่ยเป็นตัวจัด แปะเลยถ้าโดนศีลมีนี่ศีลมีก็เรียกว่าพูดกันไม่ยากอะแต่ว่า คนหนึ่งมีศีลแต่คนหนึ่งไม่มีศีลเริ่มพูดกันไม่ค่อยเข้าใจแล้ว คนหนึ่งว่าอย่าฆ่าฆ่าแล้วมันผิดอะไรอ้าวเห็นไหม คนหนึ่งว่าอย่าลักลักแล้วมันผิดอะไร เนี่ย มันจะสร้างเงื่อนไขขัดแย้งขึ้นมาเพราะหลักเขาบอกว่าอย่าฆ่าก็คือฆ่า
ยันพอเลยเปล่า
จะเป็นสัตว์เล็กเป็นสัตว์น้อยถ้ามีเจตนาก็เป็นกรรมถ้าไม่เจตนาลงไปอยู่ๆก็เอาหมดไปแล้วเอาตรงนั้นตรงนี้หมด
เนาะ นี่ ไข่เจียวป่ะ เอานี่ไหม
เดินไปเดินมาไม่ทันได้ดูไม่ทันได้พิจารณาเอาไปเหยียบมด
เอานี่ไหมกาแฟไหม
ตายไปเหยียบอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตตายแล้วก็ เราไม่ได้มีเจตนาเพราะเราไม่เห็น ก็ไม่ถึงกับมีโทษ การโยมเรามาปฏิบัติดูนะปฏิบัติว่าเราไม่ฆ่าเนี่ยมันมีชีวิตอยู่ได้ไหม ไม่ลักเงินมีให้ลมหายใจอยู่ได้ไหมไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้สมรสของคนอื่นเราจะตายไหม ไม่หลอกลวงไม่ต้มตุ๋นไม่ฉ้อฉล จะมีชีวิตอยู่ได้ไหม ไม่ใช่สิ่งเสพติดต่างๆมีชีวิตอยู่ได้ไหมก็มาถามดู มาถามดูมาพูดนานไม่ได้เดี๋ยวว่าแปดโมงนี่ก็รถจะรับไปพุทธมณฑล ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ไปพุทธมณฑลนัดรถเอาไว้ ถ้าไปช้าก็คนนั่งในรถบ่นไม่รู้เวลาไม่รู้เวลา พระเดชพระคุณพระพรหมมังคลาจารย์หลวงพ่อท่านตรงเวลา เวลามีกิจนิมนต์ต่างๆนะ ถ้ารูปไหนไปช้าก็เออ คุณไม่มีนาฬิกา ต้องซื้อนาฬิกา ตักเตือนพวกเขาคอยแล้วคุณไม่มีนาฬิกา ถ้าเราไม่มีนาฬิกาก็ประเมินรู้ได้ว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วก็ไปรออย่าให้ผู้ใหญ่เขา อารมณ์เสียเพราะว่าถึงเวลาแล้วก็ต้องไปแล้วญาติโยมก็รู้ว่านัดเวลานั้นต้องมารับเวลานั้นต้องไปก็ ถ้าต่างฝ่ายต่างตรงเวลาปฏิบัติกันอย่างตรงไปตรงมามันก็ หมดปัญหา หมดปัญหาเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบ นี่ก็คือเรื่อง เล่า พระสงฆ์ที่ว่าสมเด็จก็ไปนะ สมเด็จก็ไปอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็พระพรหมบัณฑิต เป็นอดีตไปแล้วปัจจุบันก็เป็นพระพรหม รูปใหม่เป็นพระพรหมเหมือนกัน ท่านเป็นชาว มอญ เป็นชาวมอญ ไปอยู่มหารัฐซินดู University ด้วยกันท่านไปทำปริญญาเอกกันมาไปทำปริญญาโท อธิการบดีรูปปัจจุบันนะโอ้ คนมอญพระมอญขยันจริงๆท่องดิกชันนารีแม้เราเห็น ไม่ได้ว่างเลยนอกจากว่าทำกับข้าวฉันกันแต่วันไหนที่เป็นวาระ ทำกับข้าวให้พวกเพราะว่าที่ไปอยู่แต่ละดีแล้วก็จะจัดวาระกันว่า เออวันนี้ใครเป็นวาระของใครก็ปรุงอาหารเพราะว่าไม่ ไม่มีการบิณฑบาต
มีที่ไว้ไหมเจ้าคะ
แต่ พระพรหม เป็นอธิการบดีในปัจจุบัน ขยันเรียนหนังสือหนังอะไรแต่ว่าท่านไปเรียนท่านได้ทุนจาก
สาธุ
คนมอญด้วยกันแต่ว่าเป็น
สาธุ
ก็เป็น หมออยู่ศิริราชหมอสุเอต หมอสุเอต เป็นสปอนเซอร์ให้ท่านเรียนปริญญาเอก หลังพระท่านเรียนได้ประโยคเก้าแล้วก็ไป อยู่ไปอยู่ไปก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากน้ำเมื่อวานเจ้าวาดวัดปากน้ำก็ไป ปัจจุบันอาจจะขึ้นเป็นชั้นพรหม อายุน้อยกว่าอาตมา การก็เป็นบัณฑิตก็อายุน้อยกว่าอาตมากี่ปี
สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง
อายุน้อยๆขึ้นลิ่วลิ่วลิ่วเหมือนกับ
สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง
พระที่ มีปีดีขึ้นรวดรวดแต่ว่าถ้าปีไม่ดีก็แช่แม็กเลย ดังนั้นวันนี้ก็พูดถึงการประชุมคณะสงฆ์ เขามี จัดบูธให้ดูกัน วัดชลประทานก็จัดโครงการห้าสอเป็นโค แล้วก็มีการนั่ง พรีเซนต์ให้ญาติโยมได้ฟังว่ากิจกรรม กิจกรรมของวัดมีอะไรบ้างก็คนเดินมาเดินไปได้ฟังก็จะได้รู้อ๋อวัดชลประทาน ไม่ธรรมดานะ มีพระเขา ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของวัดชลประทานประดิษฐ์ มีอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเรียกว่า ให้ความรู้กับวัดต่างๆนะแต่ละวัดก็จะมี โฆษกประจำกลุ่มกันนะพูดกันอยู่เขาเขาเขา เมื่อวานนี้เขา ถวาย มะพร้าว มะพร้าวมาจาก จังหวัดอะไรที่มีนาเกลือ นะที่มีเกลือ จังหวัดอะไร
สาธุอายุวัณโณสุขังพลัง
ก็ขนมากอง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 ก็มีคนมาปอกให้
<coughs>
มะพร้าวน้ำหวานมะพร้าวน้ำหอมจากจังหวัดอะไรนาเกลือ
โยมโยมมานี่หน่อย เอานี่ไปไปไปกินไปเมื่อเช้า
ที่ก็มีนาเกลือจังหวัดอะไรสมุทรสาครเหมือนเลย ไม่จะถามอะไรนะแค่นี้ก็ยังไม่นะ จริงๆไม่อยากจะถามเพราะว่าเป็นการเทศโยมเพราะว่าความจริงบางอย่างมันรู้ไม่เหมือนกันนะ ใช่ไหมรู้เหมือนกันแต่ไม่รู้ทั้งหมดจึงไปถามสิ่งที่เขาไม่รู้ก็ไม่รู้ แล้วเราก็ไม่ได้ว่าจะรู้ทั้งหมดแต่ว่าพระนำเมามะพร้าวจากสมุทรสาครเป็นทลายทลายใส่รถมาถึงลงบุ๊บ พระก็ทำหน้าที่ปอกแจกเหมือนกันนะมีโยมเข้าแถวเลยโยมเข้าแถว กินกับมะพร้าวน้ำหวานเข้าแถวยาวพึดเลยโยมทั้งหญิงทั้งชายนะพระก็ปอกพระปอกแค่สามลูก อืมนี่น้ำใจหลั่งไหลกันมาเรื่องมะพร้าวเพราะว่า มันเป็นน้ำยาน้ำที่มีคุณภาพน้ำบริสุทธิ์ น่าอนุโมทนา ส่วนเขา บริการให้น้ำดื่มน้ำหวานต่างๆนานา ทีนี้ตอนฉันเพลนะเมื่อวานฉันเพลก็จัดที่ให้พระฉันอยู่หลายที่นะ บางก็เข้าไปแจมกับที่ที่พระผู้หลักผู้ใหญ่ <laughs> ก็อาหารการฉันนะคง อาจจะไปไม่ทั่วถึงแต่ว่า มากมาก มากจริงๆโยมก็ไม่ยอมแพ้เรื่องอาหาร การ โยมเป็นกำลังที่ให้อาหารได้อาหารแล้วพระก็มีกำลังศึกษาเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนแล้ว ถ้าไม่ศึกษาลาเพศไปก็ปฏิบัติไปจน กลายเป็นผู้บริหาร แบบคณะสงฆ์ก็มากมาย พูดมาพูดไปหันซ้ายหันขวาก็ไปกันจะเพลแล้ว ก็คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขออวยพรญาติโยมทั้งหลายที่มา ถวายอาหารบิณฑบาตในวันนี้วันพระถ้ายังมีใจกุศลอยู่ต่อก็ไม่ห้ามพระจะแสดงพระธรรมเทศนาช่วงเวลาเก้าโมงครึ่ง
เจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ครับ แค่นั้นนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้
ก็ ต่อไปก็รับพร
ตั้งใจเรื่อยๆผม
สัพพโลกวินิโมโตสัพพสันตาภวันติโตสัพพเวรมติกันโต อิทิโยวิวัจจันตุสัมภโลโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขี กายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจัง ปัจจายโนจัตตารโอธัมมา
วัฏันติอายุวันโนสุ
ทันติอายุวันโนสุขัง
ขั
ภะลัง
ง
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ครับตั้งใจตลอด
เตรียมตัวกราบ อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุท